เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะเดี๋ยวมันจะมีลง YouTube อยู่
ดังเหรอ
อ๋อครับผม
นี่ดังดิ
ออกทีวี
เล่นหวยอย่างงี้ดังดิ ฮาเลยนะ
ชื่อช่องอะไรครับ
ฮะ
ชื่อช่องว่าอะไร
Bang Or Stadium
เฮ้ยโปรโมทเพจอีกแล้ว
ตอนนี้มีประมาณ 3K อ่ะยะ
แบตเตอรี่
ดูเองอะปั๊มเองอะ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว มองเพื่อนมองเพื่อนส่ง เสียบให้หน่อยหนุ่ม เร็ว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 เลี้ยงเยอะอีกแล้ว
วางไว้นี่นะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เราถือกัน ทีมแดงพร้อมยังอ่ะทีมแดงอ่ะเสมอออกคู่อ่ะ ฮะ บัง จัดการดิ ทีมแดงอ่ะตามที่คุยไว้เมื่อคืนอ่ะ <laughs> ไปเร็ว สวย สอยเลยสอยเลย นายเอ๋อย่าปล่อยว่างได้ไงบอกว่าปล่อยนายเอ๋ สวยงามเพื่อนอยู่ไหนเตะตีแล้วฝั่งนี้ว่างเปิดไปโก้ เอาตัน ง้างแล้ว ง้างแล้วเร็วเร็ว เต็มตีนเต็มตีนเต็มตีน เอาขาเปี้ยแล้วคนนั้น สวย สีไหนได้สีไหนได้ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะใจดี ลูกหลานลูกหลานไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาคืน
เอาแล้วเต็มตีนอ่ะ
ยิง
เต้ ออกสีขาวได้ นะเชียร์นิวคาสเซิลเหรอเนี่ย โอ้ยพวกเดียวกันเลย <laughs> เอาเลยเอาเลยไป อย่าปล่อยให้นะเอเลี้ยง
พี่วางไว้บอกเขาทีเอาน้ำอีก
นั่นไงง้างแล้ว เต็มตีน เต็มตีนน่าโดนอีกแล้วโอ้ สุดยอดอ่ะนานๆได้บอลทีนดอนยิงสุดยอดอ่ะ
แต่ตอนนี้น่าสนใจตัดสับ
ฮะยังไง
นาที
<laughs> พี่นิวอะไร
เตะไทยก้อย
ประตูอยู่ตรงนี้ <laughs>
เตะไทยก้อย
เอาบี้ดอยบี้ดอยเสมอออกคู่
1-0
ไปไปนะนะเริงแกขาอ่อนนะเริงแกขาอ่อนไม่เป็นไร <laughs> เรียบร้อย
โตกลับแล้วโตกลับ โอ้โห
เฮ้ย มาเหรอ ไม่ใช่ พวกกันพวกกันฝั่งเดียวกัน
เตะแม่นโดน
อ้าวอ้าวขาเปี้ย
เนี่ยพาไปทำอะไรมาวะ
ไอ้ทัศน์ไปทำอะไรมาไปยกตู้เย็นมา
ที่ไปใครไปที่ไปกี่คน
ไอ้อาร์ตไอ้ทัศน์ ไปไป สวยอย่าให้นันดอนได้ง้าง เรียบร้อยลูกสองมา
ยิง
ฮะ มันเห็นหีแล้วตกใจ <laughs> ขาเปี้ยเลย โอ้ยเสื้อม่วงถอดทิ้งดีกว่ามั้ง ตายเดียว ตายเดียวตายเดียวแดงพร้อมยัง แดงไม่คนไม่ครบเดี๋ยวผมลงก่อนนะ อยู่ตำแหน่งกันไหนกันบ้างอะ
เล่นได้หมด
โอเค
แต่ไม่เล่นนานแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรผมก็เล่นไม่เป็น <laughs> ออกกำลังกาย
เอาทีมแดงทีม
<laughs>
เล่นทีม เล่นเลยปวดขาแล้ว
อ้าวไปไปไป มาทีมเราลงเว้ยแดงไม่พร้อม ถ่ายให้หน่อยดิะ
ฮแล้วถ่ายมา